Hi guys วันนี้นะคะก็จะมาป้ายยาสินค้าจากประเทศจีนใน Shopee กันค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาป้ายยาเสื้อผ้าจีนที่เวลาใส่ลง ไอ จี ทีไรก็คือ ดี เอ็ม แตก เม้นแตก ทุกคนต้องทัก reply story มาตลอดเวลาว่าชุดนี้ซื้อที่ไหนคะ ซื้อที่ไหนคะ ซื้อที่ไหนคะ ประจำ ก็เลยคิดว่าโอเคมันเหมาะสมเหมาะควรมากๆที่จะมาแนะนำให้ทุกคน เพราะว่าใน Shopee เนี่ยเสื้อผ้าจีนมีขายเยอะ แต่ไม่ใช่ทุกร้านจะซื้อได้ บางร้านก็คือคุณภาพบ่ได้เลย บางร้านก็คือแบบไม่ตรงปกเลย อันนี้ก็คือเป็นอันที่เราคัดมาแล้วว่าโอเคตรงปกสามารถใส่ได้ไปเที่ยวกรุบกริบสามารถทำได้เช่นกัน จะมีตัวไหนบ้าง ไปดูเรามีทิ้งพิกัดไว้ด้วยในที่ description box นะคะ ใครสนใจก็ไปดูกันได้ที่ไปกดลิงก์กันได้เลยเนาะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ ตัวแรกเนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวแรกที่ซื้อมา จริงๆอ่ะในรูปเดี๋ยวเราจะแปะรูปขึ้นให้นะ จริงๆอ่ะเราซื้อมาสองสีคือขาวกับเขียว ตัวนี้ก็คือแบบก็คือบางไหม บางประมาณหนึ่งอ่าแต่สีเขียวเนี่ยไม่บางมาก ไม่บาง สีเขียวไม่บาง ก็คือถ้าใครที่กลัวสีขาวบางก็ไปซื้อสีเขียวได้ สีเขียวเนี่ยก็คือเป็นตัวในรูปเลยนะ สีขาวเนี่ยเคยใส่แต่ยังไม่ได้ถ่ายรูปนะคะ มันก็จะเป็นชุดที่แบบ เอ็กแตกอ่ะ คือใส่แล้วแบบมันเหมือนเนี่ยยิ่งคนมีหน้าอกอ่ะเหมาะมาก เพราะว่ามันจะถ่างตรงนี้นิดนึง มันจะทำให้ความรู้สึกเหมือนแบบเสื้อมันจะขาดไหมคะ อีกนิดคือจะขาดไหมคะ ซึ่งไม่ขาดนะทุกคน มันมันแข็งแรงเนี่ย ไม่ขาด ยืดยืดได้แบบ ยืดได้ไม่ขาดนะคะ สามารถใส่ได้เนาะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่คนก็ทักถามเยอะว่า เอ้ยซื้อที่ไหนทำไมเสื้อมันช่างชักวับวับวับแวมแวมเพื่อนก็คือขอยืมไปใส่นะคะ ก็ให้เพื่อนไปใส่ด้วยนะ อันนี้ก็คุ้มมากนะคะ สามารถใส่กับพวกกับที่แปะจุกจะเหมาะมาก พวกแปะจุก ถ้าใครที่ไม่มีหน้าอกแบบเรานะ เราไม่ค่อยมีหน้าอกเราก็ใส่แบบบราปีกนก แต่เวลาติดอ่ะก็คือต้องไม่ติดตรงๆนี้ เพราะติดตรงๆอ่ะ มันจะแอบแลบผ่านรู มันต้องติดอย่างนี้ เออ มันต้องแบบปึ๊กอย่างนี้ <laughs> ถึงจะได้นะคะ มันถึงจะแบบหลบหลีกรูอันนี้ได้นะคะ ซึ่งราคาเนี่ยขอเปิดโพย ราคาอยู่ที่ตัวละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เท่านั้นนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทก็ไม่แพงนะ หลักร้อย แล้วก็แบบใส่แบบเอาคอนเทนต์นะคะทุกคน ถือว่าดีมาก ใครสนใจก็ไปตามได้ มาต่อกันที่ตัวที่สองกันนะคะ ตัวนี้ก็คือ ดี เอ็ม แตกยอด engagement ก็คือกดไลค์กันแบบบ้าระห่ำมาก คืองงว่าแบบเออกดอะไรกันตอนแรก และทุกคนก็ ดี เอ็ม มาไม่หยุดว่าแบบซื้อขออนุญาตสอบถามซื้อเสื้อที่ไหน เออ เราก็เลยต้องมาแชร์นิดนึงก็คือตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีความแบบข้างหลัง อันนี้คือข้างหลังก็คือแบบโปมากแล้วก็ผูกผูกหลังเอาตรงนี้นะ ซึ่งเสื้อถามว่าบางไหมอ่ะให้ดู ไม่บางนะ จริงๆอ่ะมันเป็นผ้าชั้นเดียวนะคะ ทุกคนเป็นผ้าชั้นเดียวเลย ไม่ได้มีซับใน แต่ว่าไม่ได้บางขนาดนั้นคือสีอ่ะ ไม่บาง ส่วนเอ่อกางเกงนงกางเกงในเราก็ใส่เป็น กางเกงในไร้ขอบนะคะ ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บางขนาดนั้น ลองพยายามดูไซส์ดีๆ เพราะว่าถ้ามันแน่นมากมันก็อาจจะเน้นก็อาจจะชัด อาจจะเห็นรอยกางเกงในชัด แต่ว่าของเรามันไม่ได้แน่นขนาดนั้นนะ มันก็เลยไม่ได้ไม่ได้ชัดมากนะคะ ก็เลยไม่บางนะของเราสำหรับเรารู้สึกว่าไม่บาง แล้วก็ตัวเนี้ยเป็นตัวที่คุ้มมาก เพราะว่า ใส่แค่ใส่เราอะใส่ไปแค่ครั้งเดียวแต่เรารู้สึกว่าคุ้มแหละ ใส่ไปทะลงทะเลอะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าใครอยากใส่ไปทำงานใส่ตัวนี้แล้วใส่ blazer สีดำทับอะก็ดูแบบ ดูดูดูแพงเป็น working woman มากๆนะคะ ได้เหมือนกัน ตัวนี้อยู่ที่ราคา สองร้อยสามสิบสาม บาทเท่านั้นนะคะ ไม่แพงเลย สวย แล้วก็คุณภาพโอเค ถือว่าผ่านสำหรับสินค้าจีนนะคะ มาต่ออันนี้ก็คือพึ่ง จริงๆอ่ะมันยังอยู่ในถุง เพราะว่าไม่รู้คนอื่นเป็นไหม แต่ว่าเราเป็นพวกที่เราได้เสื้อผ้าใหม่ เราจะยังไม่ซัก ก็คือจะใส่ก่อนถ่ายรูปเอาคอนเทนต์ใช่ไหม แล้วค่อยซักทีหลัง เพราะว่าเรากลัวถ้าซักบ่อยๆ เดี๋ยวแม่จะแบบ ทำไมซื้อเสื้อบ่อยจัง ก็เลยเก็บไว้ก่อน ไม่รู้มีใครเป็นไหม แต่เราเป็นพวกชอบแบบแอบแม่นะคะ ก็เลยจะไม่ค่อยซัก ก็เลยยังอยู่ในถุงนะ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่แบบ กำลังฮิต อ่ะ พูดได้เลยว่ากำลังฮิตนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ แล้วมันก็จะมีเอ่อถุงมือ มาให้สองข้างตามรูปตามเล็บ เวลาใส่ก็แบบ จึงตัวนี้ก็คือใส่เป็นที่แปะจุกได้เหมือนเดิม เพราะว่า ตัวอันนี้ของมันอะมีซับในนะคะทุกคน นี่มีซับในนะ ข้างหน้าเป็นแบบผ้าประมาณเนี้ยแต่ว่ามีซับในก็คือ เราลองใส่แบบ ไม่แปะจุกตอนแรกอะที่ลองอะ ก็ไม่เห็นจุกขนาดนั้นเออแต่ถ้าเอาเซฟอะใส่ที่แปะจุกดีกว่าเป็นแปะจุกเรียบๆก็ได้หรือใครอยากเสริมก็เสริมได้ตรงเนี้ยจะเป็นโครง ตรงนี้เขาก็จะเป็นโครงแข็งๆเลยอะไรเงี้ยเวลาซักก็ระวังนิดนึงนะเดี๋ยวโครงมันเบี้ยวแล้วมันก็จะทรงไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คุ้มตัวนี้ก็คุ้มนะคะซื้อมาก็มีคนถามเยอะว่าซื้อที่ไหนเพราะว่ามันกำลังฮิตมากตัวนี้ตัวเมื่อกี้ที่ซื้อนะคะสีชมพูซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท คุ้มร้านนี้ก็คือคุ้มเราใส่ไซส์ S นะคะเพราะว่าแค่ไซส์ S ก็ตัวใหญ่แล้วเราแบบ เราก็ตัวใหญ่อะเออเราว่า S ก็พอดีแล้วนะคะหรือถ้าใครตัวเล็กกว่าเราก็ซื้ออันที่เล็กกว่านี้เนาะเพราะว่ามันแบบค่อนข้างใหญ่แล้วมันยืดได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ไซส์ S เราว่าโอเคแหละอยู่รอดถัดมาอันสุดท้ายยังไม่แกะจากห่ออันนี้ก็คือยังลองไปแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสใส่เพราะว่าค่อนข้างเต็มชุดนี้มันจะเป็นชุดที่เป็นชุดเซ็ต ตัวเนี้ยใหญ่มากคือ เอาจริงๆเราซื้อไซส์ผิดแหละเราว่ามันใหญ่ไปจริงๆมันควรจะเล็กกว่านี้เรากลัวมันแน่นเราก็เลยสั่งไซส์ L แต่จริงๆก็คือ M ก็น่าจะพอแหละมันจะเป็นเสื้ออย่างนี้ก็คือจะแบบโป๊โป๊หน่อย โป๊โป๊หน่อยแบบควายๆซึ่งช่วงนี้ก็ฮิตเสื้อประมาณนี้เหมือนกันฮิตมากๆสามารถใส่แยกได้จะเอาแบบเสื้อไปใส่กับเออเสื้อหนาว blazer กับกางเกงขาสั้นกางเกงขายาวแซ่บๆแยกไปใส่เดี่ยวก็ได้หรือว่าจะใส่เป็นเซตเลยแบบตามในเล็บก็ได้ก็จะมีกระโปรงให้นะคะซึ่งกระโปรงมีซับในนะทุกคน มีซับให้เอ่อครึ่งหนึ่ง ครึ่งถึงตรงเนี้ยปิดเป้าอะนะคะก็คือมีซับในให้แล้วก็ ไม่ไม่บางคือคุณภาพดีผ้าเนี่ยดีเลยเมื่อเทียบกับ สินค้าจีน นะคะใครจะเอากระโปรงตัวนี้ไปใส่แยกกับเสื้อยืดสีขาวไปทำงานก็คือทำได้เช่นเดียวกัน ถือว่าสวยเป๊ะปัง สีก็คือจีสะใจอันนี้จะมีสองสีเขียวกับส้มแต่เราซื้อสีเขียวมานะคะอันนี้อยู่ราคาที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็คือตกชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบก็คือคุ้มแล้วนะได้สองชิ้นนะคะแล้วก็ส่งเร็วมากทุกตัวที่เราสั่งเนี่ย ส่งปกติจีนมันจะส่งแบบสามสิบวันใช่ไหมแต่ว่าชอบสอง สองสามล้านอันนี้ที่เราสั่งก็คือใช้เวลาประมาณแบบอาทิตย์เดียวอย่างมากก็อาจจะแบบ สิบวันสิบห้าวันไม่เกินนะคะถือว่าเร็วกว่าร้านอื่นร้านอื่นๆตอนนี้เรามีสั่ง แว่นตากันแดดไปยังไม่มาจนตอนนี้ยังอยู่ที่ Shopee อู อี เลยไม่รู้เป็นชื่อ status อะค่ะยังไม่ถึงเลยนะคะก็คือนานมาก อ่าและนี่ก็คือทั้งหมดสี่ชุดด้วยกันที่ซื้อมาในช่วงนี้แล้วรู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอยากจะให้ทุกคนไปตามต่อใครสนใจก็คลิกตามลิงก์ก็ได้หรือถ้าใครอยากเห็นว่าเออปกติเราแต่งตัวประมาณไหนอะไรอย่างนี้แล้วก็สามารถ follow ไอ จี ได้ใต้ bio ไอ จี ของเราก็มีลิงก์ซื้อเสื้อผ้าเหมือนกันเพราะว่าเนื่องจากคนถามเยอะก็เลยอ่ะแปะไว้คนจะได้เข้าไปคลิกกันได้ง่ายๆนะคะจะได้ไม่ต้องหากันให้วุ่นวายเนาะสำหรับวันนี้ประมาณนี้เดี๋ยวไว้รอบหน้าเรามีสั่งของจีนอีกจะมาป้ายยาหรือถ้าใครอยากให้ป้ายยาอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะไปแล้ววันนี้บ๊ายบาย